พบพอกับอาจารย์สมบัติ สิมหล้าค่ะ ฝากพี่น้องค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องมยุรี ดาวกระจาย Channel ค่ะ เอาละฮะเนี่ยพอเด็กมาแล้วคำมาแล้วยาวเบิ่งจักก่อนคำมาแล้วยาวเบิ่งจักก่อนอย่าเฝ้าหนีกะละมันนอนเมื่อนอนเมื่อนอนละเมื่อนอนเมื่อนอนละเบิ่งหมอลำสิงผู้ยิงใส่ความสัตตายาพอยิงใจความสัตตายาพอบ่โออังเลยละแฟละข่อยสู่คนฟังกันมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตัวละมวนบ่สัทธาตั้งแต่ต้นมวนบ่สัทธามาอยู่ลิลำมอละซอยเชียวไว้ขอแรงใจกระนำส่งเจ้านำส่งเจ้าไทยเฮาน้องพี่หมอลำดีขันแฟนบ่ช่วยบ่ช่วยเชียร์ให้กับบ่ดังฉันยังเปรียวใจไร้คู่ฉันยังเปรียวใจไร้คู่ทุกคนอยู่ไม่ความสนใจจะมีมีบ้างไหมจะมีมีบ้างไหมพี่มาสนใจสาวมาอยู่รินนางจะละพี่มาไปกูจับจองตอนน้องกาดแฟนแสนเศร้าตอนน้องกาดแฟนแสนเศร้าใครกันเราจะส่งสารเมตตาจดหมายส่งมาจดหมายส่งมาถึงมาอยู่ดีเศร้าหน้าคนจนเสียงแค้นโจรเสียงกองตุมเตินตุมเตินตุมมาเตินละเตอตุมเตินเตอตุมเตินเตอตุมเตินละเตอเตอตุมมาเติน พากันเซินอยู่หน้าหานหน้าหานละขึ้นนี่มวนลายสาตายของหมอลำปูสาตายของหมอลำปูวัยรุ่นคุณปู่บอกว่าถึงใจหมอลำก็สดใสหางเครื่องก็สดใสขยับเข้าไปยับเข้าไปยับเข้าไปแล้วยับยับเข้าไปยับยับเข้าไปก็ถึงใจจริงๆหมอลำนี่ที่จริงต้องยาวต้องยาวต้องยาวเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อละเด้อเด้อใจเด้อ พวกผู้บ่าวหน้าหานหน้าหานขึ้นนี่มวนแห้งอยู่สอดแจงเด้อผู้คนฟังอยู่สอดแจงเด้อหมู่คนฟังยอดสิสั่งหมอลำซอยเชียวเอาไว้ขอแรงใจกระนำส่งเจ้านำส่งเจ้าไทยเฮาน้องพี่
เอาไหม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 ลูกเอาไหม เอาไหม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 เดี๋ยวปะ
อ่าได้ได้บ่เป็นหยังหรอก
เอาไหมเอาไหมเอา
มันสิยาวสิจบแล้ว
เอาไหมไหมกันเริ่มเริ่มไหมที่ที่แรกคุณ
ไม่เป็นไรไม่ได้อัดอะไรค่ะแต่แต่ใน
ดี
YouTube ซื้อมันเริ่มไม่บ่ได้
เออเอาเลย
ก็ได้ ขอแรงใจกระนำสมเจ้านำสมเจ้าไทยเฮาน้องพี่หมอลำนี่วันเป็นทุกทานทุกคาละวันไหนสวยนู้นและขอบคุณขอขอบคุณขอบคุณขอขอบคุณที่การุณจ้างฉันมาได้จ้างหมอลำมาได้จ้างหมอลำมาให้ศรัทธาจงเจริญคิดเงินไหลมากองถ้าเคิดทองให้สมหวังคิดเงินไหลมากองถ้าคิดทองให้สมหวังขอบคุณพ่อผู้ฟังขอบคุณท่านผู้ฟังที่มานั่งให้แรงใจที่มานั่งให้แรงใจวันเป็นใบเชียกันจากน้อยวันเป็นใบเชียกันจากน้อยอย่าเป่าปากอย่าเป่าปล่อยอย่าเป่าที่มายึดไว้ในแป้นภาคอีสานเด้อทุกทุกแคนทุกทุกแคนมักมวนลำก่อนทุกทุกแคนมักมวนลำก่อนมาอยู่ที่ลำมวนซอยเชียเด้อป่ามีงานหน้าไปหามาเวมีงานหน้าไปหามาเวพวกคุณแม่เด้อแม่นยากได้อยากได้เป็นไพ่คู่กายมีลูกชายมาจองไว้มาจองไว้เศร้านั่งแม่สิแต่งอาคาสินสอดบ่เพียงกันเอาถูกคอขอได้หวยได้มาอยู่รีเด้อบ่แม่นห้างกะบ่แม่นไม้บ่แม่นไม้บ่แม่นไม้บ่แม่มาบะสิงสิงสมสมบะคือกันกับรถพวงเผาเดียมเตรียมค่อยทากะมาเด้อมาเด้อมาเด้อละมาเด้อมาเด้อเอามาเด้อกันไปอยากได้สีของหัวใจละของนั่งยังวางบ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 างวางมาจองไว้แม่นในใจใจไม่เคยเปิดไว้ตลอดใจไม่เคยเปิดไว้ตลอดค่าสินสอดมาออกแป้งดอกพ่อค่าสินสอดมาออกแป้งดอกแม่ค่าสินสอดมาออกแป้งดอกอายจากสองแสนปลายกับพอแล้ว ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้าชมค่ะ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี่ฝากกดติดตามในช่อง YouTube นะคะคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะฝากพี่ฝากน้องไว้เอาเพลงหยังกว่าที่พอได้กฐินขึ้นทินเนาะฟัง เสียงแคนกฐินขึ้นทินนะคะบรรเลงเสียงแคนโดยท่านอาจารย์สมบัติ สิมหล้า สุดยอดนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เวอร์ชันใส่เสียงแคนค่ะ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงข่าว ลมเหนือพัดมาเบาเบา ความเหงาละเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอปักใหญ่ หัวใจห่วงอาบ้านเอา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลมเอ้ยลม ลม วอยวอย ใจล่องลอยว่าเว คือทอดบ้านเอาแท้เด คือเด คือทอดผู้บ่าวจากกันละวันออกพรรษา สัญญาว่าจะขึ้นบ้านเฮาไปนั่งเบิ่งบุญสมเอื้อมองเก่ามองสองเฮา นัดกันละมันไม้ คำไอ้สั่งอย่างดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสื่อมห่วงอาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอละเป็นอาย บอกเคยลืมมากะทินถึงกินละสะตอฟักใหญ่ ยามกินบากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากกะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนละโหเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าว ถึงปีนี้นัดกันแล้วเปล่าปีสิมาจังพอกันโนเอา โควิดซาจังพอกันโนเอาน้องสิเต่ารักขึ้นละทินกะทินสุดยอดค่ะ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณคุณพ่อค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะ ขอบพระคุณคุณพ่อหลายๆก่อนสิไปฝากพี่ฝากน้องกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe
ครับผม
นะให้กำลังแรงใจ
ครับ
มยุรี ดาวกระจายอาจารย์สมบัติ สิมหล้านะคะหมอแคนระดับอัจฉริยะ
ครับผมครับผม ครับผม ครับผม ครับผมครับผม
ของจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม ครับผม
อ่ะก่อนสิไปฝากคุณพ่อคุณพ่ออยากฝากอีหยังกับพี่น้องแน่
ก็บ่ฝากหยังก็ขอฝากไปหาหมอลำ
จ้ะ
อั่น รองนายกแหน่นะครับเด้อว่า เอ่อ
<laughs> ท่านลองลองสมบูรณ์อืม
พ่อสมบัติคิดฮอดคือเก่านี่แหละครับผม เอ่อ จั่งใดก็โอกาสดีๆจั่งใดคันผู้ใดได้เป็นรองนายกก็ขอมีโค้กจักขวดแหน่เด้อลูกเด้อ
ขอน้ำโค้กจะขวดบ่ค่ะโอเคค่ะ
เออนำนำนำ สมบูรณ์นี่ล่ะเออท่านนายกผู้รูป
เบ ยสุดยอด
รูปหล่อนี่ล่ะครับเด้อเออ
จ้าจ้า
ส่ำนี้ล่ะครับผม
ค่ะเอาก่อนสิไปฝากคุณพ่อฝากเสียงไก่ให้พี่น้องเฮาได้รับฟังแหน่
เอาไก่เนาะ
ได้ยินเสียงไก่จ้ะ
ไก่กะตากเนาะ
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของคุณพ่อนะคะ
<laughs> ไก่กะตากเนาะครับ
จ้ะแมนแมนค่ะ ป้า ป๊าดบ่
นี่แหละไก่กะตากครับผมครับ
บ่แม่นไก่มันหวงไข่ตัววังมื้อเช้าติพ่อ
แม่นมื้อเช้านี่แหละครับผม
<laughs> โอเคขอบคุณหลายๆค่ะบัดนี้เสียงเสียงรถไฟเสียงรถไฟ
ครับ รถไฟเนาะ
ฝาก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 
รถไฟ
เสียงรถไฟเสียงรถไฟ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ค่ะแต่สมัย เรียนรำใหม่ๆได้ยินเสียง เว้อคิดพ้อก่อนเดินทางรถไฟของอาจารย์วีรศักดิ์ ฟังเสียงนี่ค่ะ ไปฮอดสถานีใดแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ฮอดบ้านไผไปเนาะนี่เนาะ ออนซอนค่ะพี่น้องออนซอนเสียงแคน โอ้ ฮอดสถานะ
ไก่ย่างจ้าไก่ย่าง
ปาดสถานีใดน้อนี่เนาะ
ติมหลอดแต่ติมหลอดโคราชก็
โอ้ฮอดโคราช หัวใหญ่แท้เลย
โอเลี้ยงจ้าโอเลี้ยง
โอ้
หนังสือพิมพ์ครับหนังสือพิมพ์ครับ ปลาหมึกครับปลาหมึกครับ
ปาดมีฮอดปลาหมึก
ลูกพี่ด่วน
อ้าวสุดยอดสุดยอด เบิดสถานีไปนี่พ่อโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อ
เบิดแล้วครับผม ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องนำเนาะที่เป็นกำลังใจ
ครับ อันผู้ใดเบิ่งใน YouTube ก็อย่าลืมนะครับเด้อไก่บกเขียวสองตัวครับผม <laughs> เอออย่าพลาดเด้อครับผมครับผม
ค่ะ <laughs> เอกลักษณ์ของคุณพ่อสมบัติสิมหล้านะคะพี่น้อง จ้าฝากขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะฝากช่อง YouTube มยุรี ดาวกระจายมื้อนี้มาสัมผัสกับท่านอาจารย์สมบัติ สิมหล้าโดยตรง
ครับผมครับผม
นะคะคลิปใดนั่นก่อนลองก่อนล่ำก่อนใดเดี๋ยวสิลงใน YouTube ฝากพี่น้องกดติดตามเลยนะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ จ้า